สวัสดีครับ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้รีวิว สามสิบหก แรงครับผม อันนี้จดทะเบียนปลายปี ห้าสาม ครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ปลายปี ห้าสาม ยังสวยสี่เส้นครับผม ใช้กันยาวๆ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าตราช้างผานหลังเป็นผานห้านะครับ ผานกวนห้า ซี ซี ที ครับผม เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกใช้งานปกติครับ ท่านใดสนใจแวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม สามกิโล ห่างสี่แยกบ้านจาน เจ็ดกิโลครึ่งครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ